ໄປເຫັນ ຈາກທີ່ວ່າບ່າວຈັນสอบถามสาวนาลีเพิ่นว่า
ผู้ชายผู้หนึ่ง
จักคน
ผู้ชายนี่บ่
<laughs> สาวนาลี สบายดี FC สบายดี FC ทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวจันกำลังออกเดินทางเนาะ ไปเมืองตะโอ้ย แขวงสาละวันเนาะทุกคนเนาะ ก็ออกมาจากเมืองนอง แล้วก็เห็นจุดชมวิวเนาะทุกคนเนาะ เป็นภูผาที่ว่าใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เป็นห้อม มีสายน้ำเนาะ เป็นห้อมภูผาใหญ่ และเป็นจุดชมวิว บ่าวจันก็เลยแวะเบิ่ง แล้วก็แวะถ่ายรูป แล้วก็เอาบรรยากาศมาปันท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ในการเดินทางไปตะโอ้ยในครั้งนี้เนาะ ก็เป้าหมายก็อยากไปเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็อยากไปเห็นยาสูบเนาะทุกคนเนาะ ยาสูบกอกใหญ่ว่าซั่นซะ ก็เคยเห็นทางบ่าวตุกเพิ่นได้ไปเห็นไปถ่ายทอดเนาะ แล้วบ่าวจันก็มีโอกาสได้มาใกล้ แล้วบ่าวจันก็อยากไปเห็นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เป็นจั่งใดก็ไปติดตามนำกันทุกคนเลย นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ระหว่างการเดินทางเนาะทุกคนเนาะ ที่เราเห็นไกลๆนะมันจะเป็นสายทางเนาะ บ่าวจันก็จะลงไปนั่นแหละเนาะ ก็มีสายน้ำเนาะ ก็เป็น โอ้ ส่วนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆเนาะ บ่าวจันออกเดินทางมาก็หลังจากฝนตกเซา บ่าวจันก็ออกมาเดินทางกับบ่าวตุกเลยเนาะ กับทีมงานมากันสามคนเนาะทุกคนเนาะ นี่ทางทีมงานเราก็กำลังถ่ายรูปเนาะทุกคน ก็เลยเห็นจุดชมวิวเนาะก็มีหลายบ่อนอยู่เนาะแต่ว่าบ่อนนี้ก็ถือว่า เป็นบ่อนที่ว่าสวยงามนะทุกคนนะ อยู่ฟากภูเบื้องนั้นก็จะมีไร่ของประชาชนเนาะ ที่ว่าเฮ็ดตาม สันภู ทุกคนโอ้เป็นภาพบรรยากาศที่ว่าหาชมได้ยากเนาะอยู่ ทางเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตทุกคนเลยอันนี้ก็เป็น ระหว่างทางของการเดินทางไปเมืองตะโอ้ยอ่ะเป็นจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะทุกคน เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันเดินทางมาฮอดเขตชายแดนเนาะระหว่างเมืองนองกับ เมืองตะโอ้ย เราจะก้าวเข้าสู่ แขวงสาละวันเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นเขตชายแดนเนาะจะจากเมืองนองมาฮอดจุดนี้จะเป็นทางยางเนาะทุกคนเนาะ เป็นทางยางแล้วก็ ทางที่เราต่อไปนี่จะเดินทางต่อไปนี่ก็จะเป็นทางแดงเนาะเป็นจังใดก็ติดตามรับชมนำกันทุกคนนี่ทุกคนหลังจากที่ว่าขี่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะก็ จะเห็น <laughs> หนทางที่ว่า ค่อนข้างจะ คุกคักเนาะทุกคนเนาะ ก็มีหินมี สายน้ำเนาะนี่ ทางบ่าวตุกเพิ่นกำลังเกี่ยมข้ามเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันก็สิ ถอดเกิบบ่หรือจังใดเนาะ หนทางเนาะทุกคนเนาะ นี่คือหนทางไปสู่เมืองตะโอ้ย ฮะ ได้อยู่บ่แหละ มันท่อรถต่ำมันได้อยู่บ่วะ เออเปียกก็ยัง เปียกก็ได้ เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันเดินทาง มาฮอดเส้นทางใหญ่เนาะ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวเมือง ตะโอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นป้ายบอกว่าจากเมืองตะโอ้ยนี่ไป ตัวเมืองแขวงสาละวันเนาะก็ประมาณ78 กิโลเมตรเนาะ แล้วก็ ทางเส้นนี้จะออกไปสู่ ชายแดนเวียดนามเนาะทุกคนเนาะจะออกไปสู่ชายแดนลาวเวียดนาม เอาเดี๋ยวเรา ออกเดินทางต่อกันเลยเนาะ เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันเดินทางมาฮอดตัวเมืองตะโอ้ยแล้วเนาะ ก็มีเป้าหมายอยากมาเบิ่งวิถีชีวิตของ ชาวบ้านอยู่ในของเขตนี้เนาะแล้วก็เดินทางมากับบ่าวตุกบ่าวตุกเพิ่นก็ต่างมาหาน้องสาวเพิ่นเนาะก็ เป็นจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะทุกคนเนาะก็ตอนแลงๆเพิ่นว่าตอนแลงๆสิพาไปเบิ่งตลาดแลงเนาะของ เมืองตะโอ้ยก็ไปเบิ่งเครื่องป่าของดงเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเป็นจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะว่าบ่าวจันทร์สิเดินทางไปไส
ขายไก่
เอาทุกคนระหว่างทางที่บ่าวจันทร์มาเนาะก็เห็นชาวบ้านเพิ่นเนาะ มาแต่ทางในเมืองเนาะ
อ๋อที่พูดดอกดันน้องมุยะ
มาแต่ทางในเมืองเพิ่นจะ เมื่อบ้านเนาะ
มาดันน้อง
ได้จักโลนะครับมันกินเพน
มาบังนะล่ะ
บังคือได้แต่มาเลยยืมตาบ่ปะโทษ
จักโล
โลหนึ่งกินเพน
มานองอยู่เด้อ
โลนึงกินเพน
โลหนึ่งกินตอนเช้า
มากูจำใจนะ
เช้า
มื้ออื่นนะคือกัน
อืม
มือละโล
แรง
นั่งมือตุ้ยน่ะ ขาบละโล
เออข้าวละโล
เอาละโล
เจ้าโลหนึ่งเพนโลหนึ่งแรงโลหนึ่ง
จังช่วยนะ นั่น
กูช่วยมาได้น่ะได้ลูกบังเลยตุ้ย
อันนี้ เครือข่ายเพิ่นบ่นี่
ช่วยนะ
คนขายแต่ว่าขายบ่ได้
ขายบ่ได้เอากลับเมื่อเนาะเนี่ย
เมื่อเฮือนแล้ว ไปสิเอาซอยแล้วค่ะ
อันนั้นจังไม่ติด
เออ
หาพัน
บ่ลงจากรถเลย
จงเจาะโลเอ้ยจ่าบ่เต้นแกล้วไก่เก็ดแรมแน่ไก่ไม่มีประดา
เอออันนี้เพิ่นมาจากทางในเมืองพุ่นเนาะทาง นางในตัวเมืองพุ่นเนาะก็
เด็กเขามีเงินหาพันนะซอย
คอยแรงเลยเพิ่นก็จะ
เท่าไหร่นะฮะ
กลับเมื่อบ้านเนาะทุกคนเนาะก็เครื่องขายเพิ่นก็ขายบ่หมด
ได้แล้วอ่ะ ยังจอยมานะยาย
ทาง สาวนาลีเพิ่น
เมื่อเด้อไม่ต้มเลย
ซื้อซอยเนาะอุดหนุนซอย
ซื้อน้ำมันมาต้ม
อยู่บ้าน
จั่ว
ชวนเด้อ เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันเดินทางมาฮอดบ้านกังไม้เนาะ บ่าวจันก็จะแวะเที่ยวชมหมู่บ้านของเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดแล้วก็ ให้ทาง นี่เนาะทาง สาวนาลีสาวตาโอ้ยเนาะ
สวัสดีสวัสดีเด้อ FC ของวอจัน นาลีเด้อสาวตาโอย เจ้าทีนเนาะ
เดี๋ยวฝากติดตามเพิ่นเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปชมหมู่บ้านเพิ่นเลยเนาะ
ได้เป็นเดีย
นี่เราจะให้อันทางไกด์ ไกด์ท้องถิ่นก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะ ทางสาวนาลีเพิ่น ให้เพิ่นพาไป
สวัสดีจ้ว เครื่องจักรอะไรวะ
แต่ละลูกเพชร
โอ้เครื่องนี้ไปไซนี่เครื่องแพทย์
ไม่จุด ไอ้ตาเขาค่ะ
นี่เจ้ากำลังเฮ็ด
เพิ่น กาเกียมสิเฮ็ดอันกระเจาะกระเจาะกระเจาะพายนี่
เออ
ตัวที่ว่าซานแล้ว
คือนั่นแหละ
นี่ทุกคนแล้ว
เอิ้นว่าจังได
กระเจาะ
กระเจาะเนาะ บ้านบ่จันเอิ้นว่ากระต้า
ฮะ
กระต้ากระบุงกระหม่องเงี้ยเนาะ
แต่มันมีทรายดิ
เออ
มันมีทรายเดี๋ยวเราก็
ตัวที่ว่า นี่เอาใส่แอวจังซี่เนาะ
แบบเฮาไปไห้ไปสวนหรือว่าหาปูหาปลาเฮาก็เอาใส่นี้
เออ
อันนี้มันขั้นตอนที่เพิ่นเฮ็ดนะทุกคน
นี่เพิ่นกำลังเหลาไม้นะทุกคนเนาะ
ลองทำไมนะเนี่ย
โน่นน่ะล็อก
พัดลอง ล้างมันล้างด้วย
เอ้ยแก
ไม่
นั่นตีแก
ไม่บุ้งบ่
หน้าไหม
บ่จันคืออันอยู่อันบ้านบ่จันเขาเอิ้นอีหยังไม้บุ้งบ่
ใส่
นี่
ที่เอามาสานหานี่
โอ้จักเด้อนี่เด้อ
มีหรือบ่
จันบ่ค่อยมีบ่มีเนาะแถวบ้านบ่จันจะบ่มีเนาะ นี่มันคือต้นข่าคือลำข่านี่เนาะ
คักเนาะ ลำคาญเลย
แต่มันเป็นไม้บ่ล่ะ
แม่นใหม่แล้วอยู่ไหน
มันแข็งๆเนาะทุกคนเนาะ หายากเนาะอันนี้ต้องมีอยู่แถวเขตภูเขตผาเท่านั้นเนาะ
ตู ก็ค่ะ
น้อยเนาะแถวนา
นี่
โอ้แคม
แถวเดา
ผา
น้ำเนาะอยู่แคมน้ำ
แคบน้ำ เพิ่นกำลังสานนั่นกระหม่องกระต้าเนาะทุกคนเนาะเป็นภาษาที่ว่าบ้านบ่จันเอิ้นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นอิหยังก็
กระเจาะ
กระเจาะเนาะ
หรือว่าภาษาตะโอยหันเอิ้นฮารอ
ฮารอเนาะ
ภาษาของทีนแม่นเอิ้นฮารอแต่ว่าภาษา ทางกลางหันเขาจะเอิ้นกระเจาะ มีแบบสอง
เอาไว้ใส่เท้าอันเท้าใส่แอวเนาะไปให้
แม่ ไปให้ไปสวนแต่พอผู้หญิงได้ใส่อันผู้ชายบ่ค่อยได้ใส่
ใส่บ่ค่อยได้ใส่เนาะแต่ว่าใส่ได้เนาะ
แม่ แม่
อ่ะขอบใจขอบใจ เดี๋ยวเลาะๆไปอีกเนาะทุกคนเนาะ เฮือนซานลานแป้นเขาเจ้าก็จะเฮ็ดด้วยหินไม้นะทุกคนเนาะเป็นเฮือนไม้แต่ว่าสิ่งสังเกตอย่างหนึ่งทุกคนที่บ่าวจันไปมาหลายๆบ่อนเนาะ ในคลิปก่อนๆโคกทุกคนโคกตำข้าวจะบ่ค่อยเห็นเนาะ โคกตำข้าวจะบ่ค่อยเห็นจากที่ว่าบ่าวจันสอบถามสาวนาลีเพิ่นว่า ช่วงนี้ยามนี้นะ เพิ่นจะซื้อกินเพิ่นซื้อข้าวกินเนาะก็คือ ดังที่ต้นคลิปเนาะที่บ่าวจันเห็นใน ตามทางเนาะเพิ่นก็เอา วัตถุดิบจากธรรมชาติก็หาต้นไม้หาอหย่างเนาะหาสัตว์อหย่างเข้าไปขายแล้วก็เพื่อแลก เข้ามากินเนาะในช่วงยามนี้เนาะก็ยังบ่ทันถึงฤดูเก็บเกี่ยว สาวนาลีว่า คนในของเขตนี้จะบ่กุ้มกินว่าซั่นซะข้าวจะบ่พอกินในปีหนึ่งต่อปีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ทางเพิ่นกำลัง เกลือสัตว์เลี้ยงของเพิ่นเนาะเกลือหมูเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนตอนแรงๆเนาะก็ ทาง ชาวบ้านเพิ่นก็
ว่าโจบันเหรอ
ไล่งัวเข้ามานะทุกคนเนาะ
บันน่ะ
ไล่งัวเข้ามาจากการ ทำมาหากินของสัตว์เนาะทุกคนไล่เข้ามาผูกมาแล่งไว้เนาะนี่ ทางแม่นี่เพิ่นมาแต่ไส
ไปดีว่าโจอ่ะ
สวัสดี
โอ้จะแจ้งไม่เดี๋ยว ป้าทุกคนงัวละลายเลยเด้อ
งัวลาวบ่น่ะ
ไปที่สมัครเป็นอันนั้นลูกเคยนั่นนี่มาได้
เอาแล้วมีลูกสาวเหรอ
ไม่ไกลกันอ่ะ
นี่
ไม่ไกลกันกับมัวอ่ะ
มีกับบ่งาม
มีกับบ่งามมันว่าบ่งามได้แม่บ่งามงาม
เออแม่งามลูกก็ต้องงามเนาะ
แม่ก็บ่งาม ลูก
จะได้นะดูไหมนะวะ
เออ
เออนะ
ดีเจ้าคือ
ลูกบ่น่ะไล่มาน่ะ
เจ้าอย่า ลาน
หลานนะ
ไก่ไก่ไก่กล้วยจ้ะ
อืม
จะรู้นะดูไหมนะก็
ผู้หญิงอ่ะผู้ชายผู้นึง
โอ
ผู้ห้ญิง
จะคน
ผู้ชาย
ชี
มีบ่ผู้ยังโสด
บ่มีแต่ ล้านสองคนโสด
<laughs> สาวนาลีถาม
คนหนึ่ง
ลูกชายเนาะ
คนหนึ่งมีแต่ใหญ่เลย
ป้างัวละลายอะไร ก็อุ้ยเรื่องของเกาะละวิแต่แกงว่าเลยเรื่องเนี่ย
โอ้เรานี่งัวหลายเนาะ
ไม่เวลบอก
คือตัว เวลอัพคือเลยตัวปังงานเวลอุ้ยตัวตุ้มเล็กลึกเนี่ย
นะไม่ตะเวียก
เออน่ะเลยเบียกละแต่เบียกละหันแหน่งจูใหญ่น่ะแต่ไทยหูน่ะไอเน่ให้อ่ะไอเน่บรูน่ะบ่ลาวล่ะ
จะถ่ายหุบจุเวียลฮี
เออถ่ายหูเบียกน้อยเบียกไหมมันน่ะ
อ่าน่าเวียล
ป้าเถอะ อีบ่ไม่ตะโกกระเรื่องเลยแต่แกง
เอ้ยไก่คือกี่ตัวกูจะได้ตรงเบะขนาดกูเจ็บมากูจ้องเชอะ
ก็เราวิตแกงเลยเรื่องล่ะ
ลึกูจะได้มุกมอร์บาร์ไปแล้วก็
ทางสาวนาลีเพิ่นก็ถามไทยนะทุกคนเนาะก็บ่จันก็บอกเลยเนาะบ่เข้าใจเนาะเดี๋ยวค่อยสอบถาม
โอ้ตัวจุกบังนะป่าตัวจุกนะ ป่าดันดีดีกว่าดิ ป่าดาเวลา
สาวนาลีเนาะว่าเพิ่นเว้าหยัง
จุก อีดาอีมาอะไรยกลอสรอนะ น้องก็มีงัวเนาะแต่ว่ามันบ่หลายคือแบบเราหั่นนะเฮ็ดวิธีแนวไหนมันคือว่างัวหลาย
งัวแพร่เนาะ
เออมันแพร่ดีหั่นนะ
มันออกมันโอ้
ของอ้วนน้องมีอยู่4โตแต่ว่าแต่ละปีก็ได้ตัวนึง
ปีละโตนั่นน่ะเนาะ
ปีละโตเท่านั้นแหละ แล้วคือเบิ่งคือเราคือหลายน่ะก็เลยว่าพามา
เอาทุกคนนี่ก็เป็นการเดินทางที่บ่าวจันเดินทางมาแล้วก็แวะเห็นหมู่บ้านนะ หมู่บ้านน้อยๆเนาะทุกคนเนาะก็มีประมาณเท่าไหร่ถามเพิ่น12หลังคาเรือนเนาะทุกคนเนาะก็เป็น หมู่บ้านที่ว่า ยังยึดถือ การใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมแบบเก่าอยู่เนาะก็หาพึ่งพาอาศัยธรรมชาติอาชีพหลักๆก็จะเฮ็ดไร่เนาะทุกคนเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็มีเสริมแน่ปลูกมันต้นทุกคนเนี่ยปลูกมันต้นเพื่อว่า ส่งขายเป็นสินค้าเพื่อให้มีรายได้หรือว่ามี ค่าใช้เงินใช้ใน ชีวิตประจำวันเนาะซื้อ สินค้าจำเป็นอย่างเช่นเอาเพชรปลาแดกแป้งนัวอย่างนี้เนาะสิ่งที่เราหาเองบ่ได้ผลิตเองบ่ได้เนาะทุกคน แล้วก็จะเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นบางอันเนาะเพราะว่า ลูกหลานเพิ่นก็ หลายเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่นก็ว่ามีลูกมีหลานหลายเนาะก็ยิงใส่ ซื้ออุปกรณ์การร่ำการเรียนอีกเนาะทุกคนก็หลายสิ่งหลายอย่างแต่ เพิ่นว่าเฮ็ดปานนี้เพิ่นก็ยังบ่ค่อยจะพอกินเนาะทุกคนเนาะก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าน่าเศร้าไปอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนี่ช่วง ฤดูปลูกพืชพันธุ์เนี่ยเนาะเพิ่นก็จะ ซื้อกินได้ซื้อกินได้หาอย่างอื่นเพื่อไปขายแลกเอาเข้ามากินเนาะ อ่ะเป็นจังไดก็ตามนะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจันจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะแต่บ่าวจันก็จะเดินทางไปอีกเนาะติดตามได้คลิปหน้านะทุกคนขอขอบใจที่ติดตามรับชม